สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้มีโอกาสผ่านมาแถวๆบ้านหนองใหญ่พัฒนานะครับตำบลเจ้าวัดอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ เราขับรถผ่านมาเส้นนี้ก็เลย แวะมาดูนะครับ ก็สวยๆทั้งนั้นเลยครับ มีทั้งแดงทั้งขาวนะครับ ตรงนี้ไม่เห็นพ่อคุมฝูง น้องวัวกำลังกินหญ้านะครับ สวยๆนะครับ นี่เป็นวัวบราห์มันเลือดร้อยนะครับ มีควายอยู่ประมาณ หกเจ็ด ตัว ไม่เห็นพ่อคุมฝูงมีแต่ตัวเมียล้วนๆ ตัวใหญ่มากครับดูดิฮะ น่าจะมีสูง หนึ่งร้อยหกสิบ นะ สูง หนึ่งร้อยหกสิบ น่า น่าจะมีได้ครับ ตัวนี้ก็ น่าจะมีลูกอ่อนนะ ผมว่า เพราะว่าดูเต้านมมันเต้านมของเขาใหญ่ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นหญ้าธรรมชาตินะครับ เขาแทะเล็มกินหญ้าธรรมชาตินะครับ ตรงนี้เป็นตีตีเบอร์เป็น ยู เอ็น นะครับ สามเก้าสอง ก็หมายความว่ามาจากสนั่นฟาร์มนะครับ มาจาก ยู เอ็น สนั่นฟาร์ม ตอนนู้นก็ตีเบอร์นะครับ เป็น ยู เอ็น เหมือนกันตัวขาวนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับ คิดว่าเนี่ยลูกวัว เนี่ยกลุ่มนี้นะครับ โอ้น่าจะอยู่ประมาณสัก สามสี่ เดือน สวยงามมาก ตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้ครับเพื่อนๆครับ ตัวนี้ผมดูทรงแล้ว นี่นะครับ ลูกวัวตัวนี้นะครับ น่าจะมีเลือดผสมของ ชาโลเล่นะครับ แต่ตัวเป็นสีแดงนะครับ แต่ทรงหัวทรงคอ ดูพันธุกรรมแล้วน่าจะเป็นลูกผสมของชาโลเล่ เพื่อนๆคิดว่าไงใช่หรือเปล่าครับ ใช่ไหมหนู นี่นะฮะ ตรงนี้ T พี ที เอฟ Farm อ่า เจอแล้วครับนั่นนะครับ T T พี ที เอฟ Farm ตัวนี้มาจาก ยู เอ็น นี่นะครับ บางตัวก็ อย่างตัวเล็กตัวนั้นนะครับ นอนกินเลยครับ ขี้เกียจ ขี้เกียจเดินแล้วไม่จากที่ดูเนี่ย ส่วนมากแม่พันธุ์เนี่ย แม่พันธุ์เนี่ย น่าจะเอามาจาก ยู เอ็น กันกันเยอะนะฮะ เนี่ย ตัวขาวๆเนี่ย น่าจะมาจาก ยู เอ็น กันทั้งนั้นเลย ตัวนี้ก็มาจาก ยู เอ็น นะครับ แต่ถ้าแบบนี้ก็น่าจะเกิดในคอกนี้ นี่ครับ พื้นที่ตรงนี้ถ้าผมดูเนี่ย น่าจะอยู่ที่ประมาณราวๆสิบไร่นะครับ พื้นที่แปลงหญ้า เป็นหญ้าธรรมชาตินะครับ ตรงนี้เขาไม่ได้ปลูกหญ้า แล้วก็ โอ้โห มานะมานีมากเลยลูก อื้อหือ หญ้าข้างนอกมันอร่อยใช่ไหมเนี่ย มุดหัวออกมากินข้างนอกอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> โอ้โห เอา ตัวนี้ ซี เค สาม ไม่แน่ใจว่า มาจากฟาร์มไหนนะครับ ผมก็ยังไม่รู้จัก นี่น้องเชื่องครับ น้องเชื่อง โอ้โห แดงมากเลย ตัวนี้ แดงแป๊ดเลย <laughs> ตัวใหญ่ครับ นั่น เอาอีกละ แสดงว่า หญ้าข้างนอกอร่อยอร่อยนะครับ ก็เลยต้อง ถึงกับต้องกินอย่างนี้เลยเหรอลูกอ่ะ โอ้ สวยมากครับเนี่ยครับ ลูกๆเขาก็จะเป็นสีแดงแทบแทบทั้งนั้นเลย โอ้โห ผมดูนี่น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบตัวนะครับ เรา ขับรถโฉบไปฝั่งนู้นเนาะเผื่อว่าเจอเจ้าของเจอใครเนี่ย จะได้เผื่อจะได้สอบถามว่า ฟาร์มนี้เป็นฟาร์มของใคร นะครับ อือหือวิวนี้สวยมากครับเพื่อนๆ